เอามอยเบาเบา เอามอย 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 เอามอยไปไถ มอย เอามอย เอามอยไปไถ มอย มอย เจ้าสีแลนไปใส่ เนี่ยผมบอกว่าให้แถวแถวเลย เจ้าสีแลนไปใส่ไปใส่
นี่ออกไปนี้ก็เรียก
สีออกไปใส่เนี่ยผมบอกว่าให้แถวแถวเลย เจ้าสีแลนไปใส่ สีออกไปใส่เพิ่นว่าซอยหนึ่ง ซอยหนึ่งมันเลยมาแล้ว แมน เพิ่นว่า บ่เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนก็ได้เพิ่นว่าซอยหนึ่ง ซอยหนึ่งมันเลยมาแล้วเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน อ่ะถือไว้เนี่ย ถ่ายทอดสดอยู่เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน อ่ะถือไว้เนี่ย ถ่ายทอดสดอยู่
หลงทางครับหน่วยเล็กเพิ่งออกงานประเดิมประเดิมเพิ่นว่า หลงทางครับหน่วยเล็กเพิ่งออกงาน
เพิ่งออกงาน งานแรกแหกหมานครับพี่น้อง
ประเดิมประเดิมเพิ่นว่า ออกงาน
ถอยหลังมาสองซอย
งานแรกแหกหมานครับพี่น้อง
หาบ้านเจ้าภาพบ่เห็น เอาถอยมา
ออกงาน
ถอยหลังมาสองซอย หาบ้านเจ้าภาพบ่เห็น หาบ้านเจ้าภาพบ่เห็นครับ ถอยหลังติลูกพี่ ตะม้อย ถอยหลัง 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 ถอยเลย ถอยหลังติลูกพี่ ตะม้อย ถอยหลัง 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 ถอยเลย ถอยหลังติลูกพี่ ตะม้อย ถอยหลัง ถอยหลัง